สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพลายหนุ่มเสกครับ
ครับหมูแบนเป็นตากล้องนะครับเดี๋ยวหมูแบน ค่อยเป็นตากล้องนะ ครับสวัสดีครับ หันมาทางกอยด้วยหันไปทางนู้นด้วยวะ
ครับสวัสดีครับ
ครับหมูแบนจะไปไหนครับนี่
ไปบ้าน ไป บ้าน20หลังครับ
โอ้หมูแบนไปทำอะไรครับ
เข้ารอทำไมนี่ครับ
อ๋อเขาจะไปด้วยเขาจอดรอให้เราไปก่อน โอ้วิวสวยมากเลยครับไหนบ้านพี่แซมครับ
นี่ครับ
โอ้หันค่อยๆก็ได้ นั่นไงพี่แซมใช่ไหม
กับพี่ขวัญ
โอ้พี่ขวัญพี่แซมครับ อ๋อ แถวนี้บรรยากาศเริ่มดีแล้วครับ
แต่ไฟดับนะ
โอ้ไฟดับช้างมันไม่เกี่ยว เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังปรับปรุงนะครับเกี่ยวกับ ไฟนะครับ
น้ำก็ไม่ไหลอีก
อ้าวไฟดับน้ำก็จะไหลได้ยังไง เครื่องไม่ทำงานเนาะ
มันก็ต้องไหลบางสิ
อ๋อไม่เป็นไร โอ้แถวนี้ บ้านช้าง นี่สีน้ำเงินนะครับอย่างสวยเลย โอ้โห
โอ้ กล้องสั่นมาเลยนะครับ เพราะตกหลุมเลยครับ
อะไรตกหลุมรถ
ใช่ครับโอ้ ต้องขอประทานอภัยครับ
โอ้โห
รถมันตกหลุม โอ้ย
นั่นน้ำอะไรครับ
ไหน
นู่นอยู่ข้างหน้านะครับยกสูงๆให้ FC ดูหน่อยสิน้ำอะไรครับ
น้ำอะไรนะ
สระอะไร
การบินไทย
โอ้สระการบินไทยหมูแบนรู้จักด้วยบอกโอ้ ดูที่หันไปโน่นไปทางโน้นให้ FC ดูน้ำเยอะเลย
น้ำเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูครับ
ไม่ต้องเปิดดูนั่นก็เห็น
นี่ครับ
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมครับ
อ้าว นี่หญ้านะครับช่วงนี้หญ้าสวยมากเลยนะครับอาหารช้าง หญ้าอาหารช้างสวยไหมครับนี่
สวยครับ
สุดยอดไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หมูแบนครับให้กรถามหน่อยสิ โตขึ้น อางาจะเรียนอยากเป็นอะไรดีครับ
เป็นควานช้าง
โอ้เป็นควานช้างยังไงควานช้างไม่ได้อยู่ห้องเอดิ ควานช้างมันต้องอยู่ตากแดดตากลมดิ ทำไมงาถึงอยากเป็นควานช้างครับ
อ๋อก็อยากเป็นเหมือนปู่กับพ่อแล้วก็ พี่เต้ยอ่ะ
โอ้อยากเป็นควานช้างเหมือนปู่เหมือนพ่อแล้วก็เหมือนพี่เต้ย โอ้โห อันนี้คือความใฝ่ฝันของหมูแบนใช่ไหม
ใช่ครับ
โตขึ้นอยากเป็นควานช้างโอ้ มันไม่ได้ทำงานในห้องแอร์นะจะบอกให้
ขอ
เพราะว่าควานช้างจะต้องทำงานตากแดด เดี๋ยวจะพาเลี้ยวไปตรงนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเส้นพระครูประกรรมนะครับ
ทำไมอะก่อน
ลูกคลื่นมันเยอะครับ มันไม่ได้ดูธรรมชาติมาทางนี้ธรรมชาติเยอะกว่าครับนี่เห็นไหมครับ
มีช้างด้วย
ช้างมีเยอะเลย ไหนบ้านลุงเหลิมอยู่ไหน
เดี๋ยวหลังคาสีน้ำหลังคาสีเขียว
โอ้ใช่บ้านหลังนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้บ้านลุงเหลิมแล้วเนี่ย พลายชื่อช้างช้างเขาชื่อพลายอะไร
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้งาไม่รู้ทำไมไม่รู้งาทำไมถึงไม่รู้เรื่องเลย
มันจะไม่รู้ชื่อเหรอ
ทำไมจะไม่รู้
ก่อนลงไปถาม
นี่ครับดูสิครับอันนี้เป็นหมู่บ้านช้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปไหนครับนี่
โคกครับ
ฮะ
บ้าน20หลัง
ไปหมู่บ้าน20หลังครับ
ถ้าเดินทางไปเรื่อยๆก็จะเห็นลูกกบครับ
ฮะ
ลูกกบ
ลูกกบที่ไหน
ลูกกบอ่ะที่มันกินได้อ่ะ
ลูกกบ
มันอยู่ตรงนั้นแหละใกล้ ถึงแล้วนี่
ใครเลี้ยงกบอยู่นั่น
โอ้โห ลูกกบถึงไหนที่มันกินได้อ่ะ ตรงนั้นน่ะมันเป็นวงกลมสีเขียวอ่ะ
มันมีด้วยเหรอ
มี พ่อเขามาเก็บเอา
เอ๊ะ ลูกกบ
มันอยู่กับต้นเลย
<laughs> นึกว่ากบร้องอบอบอู้ที่ไหนได้กบคนละกบครับ กบผลไม้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ก่อนก็เข้าใจว่าเป็นกบอบอบก็บอกกบกินได้ เราก็เข้าใจว่ากบที่ร้องโอบโอบโอบที่ไหนได้เป็นกบผลไม้ นี่นะครับทางนี้เป็นทางลูกรังนะครับ เข้ามาในป่านะครับ กี่นาทีแล้วครับ
นี่ครับ
ดูสิกี่นาทีแล้ว
มันมี40ละ
โอ้พูดไปได้40ดูด้านหน้านะดูด้านหน้า
หน้าตรงไหนอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละมันมี
อ๋อ
ด้านหน้า
50
โอ้มันไม่ใช่ดอกอย่างนั้น
ยังไงอ่ะ
มันจะไปมี50ยังไงมันก็มีเลขอะไรอยู่ด้านหน้ามาดูสิ ไอ้ หมูแบนบอก50 นาทีก็ต้องได้6 นาทีโอ้ฮะไม่เห็นว่านี่เลข6เนี่ยอยู่ด้านหน้านี่ฮะ ถือ วันนี้หมูแบนจะไปเป็นมือกล้องให้อีกนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่า ปู่ไม่มีมือกล้องนะครับวันนี้หมูแบนหยุดเรียน วันนี้ได้อ่านหนังสือไหมครับ
14 วัน ยังไม่ได้อ่านเลยครับ
หมูจะอ่านตอนไหนครับ
ก่อนครับทำไมอยู่ในนั้นไม่มีการบ้านเลยครูเขาไม่ได้ติ๊กออกมาให้
อ๋อไม่มีการบ้านก็ไม่เป็นไรเราก็อ่านไป เอ้ยมีการบ้านอ่านแล้วตำรวจไม่จับหรอก
แถวๆตรงนี้หลุมเยอะนะครับ
ครับโอ้โหนี่หญ้าก็ตัดใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีแท้นน้ำประปาด้วย
นี่ครับ หญ้าสวยจัง นั่นแท้งน้ำประปา เฮ้ย ทำไมนี่มันสั่น
รอบมันไม่ได้ เราใส่เกียร์สูงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ตอนนี้กำลังปลูกหญ้านะครับ นี่ครับชมธรรมชาติวิวสวยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้าน20หลังแล้วนะครับ
งานใกล้ถึงแล้วครับเห็นหลังคาแล้วครับ
เห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตกหลุมจึ๊ก
ขอประทานอภัยครับ เขาตกหลุมครับ แถวนี้หลุมเยอะมากเลยครับ
ทำไมแถวนี้หลุมมันถึงมีเยอะ
ก็เพราะมันเป็นหลุม
ตอบได้ ตรงประเด็นมากนะครับตรงนี้ทำไมหลุมถึงเยอะหมูแบนตอบว่าเพราะมันเป็นหลุม <laughs> เพราะมันเป็นหลุมหลุมมันถึงเยอะนะครับโอ้ตอบได้ตรงประเด็นเป๊ะเลย ตอนนี้หมูปีนี้หมูแบนสอบได้ที่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เลยครับอ๋อ
โอ้ยังไม่รู้
น่าจะได้ที่3อีกแล้ว
มันน่าจะได้ที่3นักเรียนมีกี่คนครับในห้อง
ไม่ได้นับ
โอ้นักเรียนในห้องตัวเองไม่ได้เป็นนับแล้วใครเป็นหัวหน้าห้องครับ
หมูแบ
เอาหมูแบนเป็นหัวหน้าห้องแล้ว รู้ได้แล้วจะทำยังไงแม้แต่ นักเรียนในห้องของตัวเองยังไม่รู้เลยว่ามีนักเรียนกี่คน อ๋อ อย่างนี้มันโอ้โหสุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆเลย
โอ้ยหลุมหลุมหลุม
ขนาดเป็นหัวหน้าห้องนะครับเนี่ย ถามนักเรียนในห้อง
เรา
ไม่รู้ว่า
ใกล้จะถึงแล้วครับ
กี่คน ตาละตาละ แล้วปีนี้หมูแบนอยู่ปไหนแล้วครับนี่
ป.2 ครับ
โอ้ป.2นี่ยังไม่รู้เลยว่า ลูกทีมในห้องมีกี่คน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุมหลุมหลุม
เขาให้เป็นหัวหน้าห้องได้ยังไงเนาะนี่เนาะขนาด ไอ้ นักเรียนในห้องยังไม่รู้จักเลย
ก่อนครับ
ครับ
มัน9 นาทีแล้ว
อ๋อได้ครับ อ้าวยังไงเดี๋ยวนี่ก็หมูแบนก็ปิดช่องอ่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ในช่องพายเซฟตาจนโอ้ใช่ ในช่องพลายหนุ่มเสกครับลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ